สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปปลูกผักกันค่ะ ซึ่งผักที่เราเลือกมาปลูกนะคะก็คือผักบุ้งค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผักบุ้งที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืนค่ะ มันก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผักบุ้งของเรานะคะ ก็จะมีเมล็ดผักบุ้งที่ผ่านการแช่น้ำแล้วหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ดินปลูก แล้วก็อันสุดท้ายก็คือกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนของการปลูกผักบุ้งของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลย เราก็จะนำดินปลูกนะคะ ใส่ลงไปในกระถาง ใส่ลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะนำเมล็ดผักบุ้งที่เราได้แช่น้ำทิ้งไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ มาโรยไว้บนกระถางให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนที่สามค่ะ หลังจากที่เรานะคะโรยเมล็ดผักบุ้งไว้บนกระถางเรียบร้อยแล้ว เราก็จะโรยปิดด้วยดินอีกทีนะคะ ซึ่งเราก็จะโรยบางๆไว้ค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จวิธีการปลูกผักบุ้งของเราค่ะ ซึ่งสามวิธีที่เรากล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายๆ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถนำไปประยุกต์ปฏิบัติใช้ได้ หรือนำไปเอ่อเป็นวิธีที่ปฏิบัติตามก็ได้นะคะ ในการปลูกผักบุ้ง ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยค่ะ เรามาดูการเจริญเติบโตของผักบุ้งที่เราปลูกกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเราปลูกวันแรกนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งของเรานะคะ มีระยะเวลา สาม วันแล้วนะคะ ซึ่งผักบุ้งก็จะเริ่มทยอยนะคะ ผุดขึ้นมาจากดินแล้วค่ะ วันที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้ผักบุ้งของเราก็เริ่มมีใบเยอะขึ้นแล้วค่ะ แปด วันแล้วนะคะ ผักบุ้งของเราแตกใบเต็มที่แล้วค่ะ สิบสาม วันแล้วนะคะ ผักบุ้งของเราโตเต็มที่พร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารแล้วค่ะ